สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน ภาพนี้ถ่ายเมื่อต้นฤดูร้อนปี 2016 หญิงสาวในภาพชื่อแคทเธอรีน มาติเซ่ เพิ่งจะอายุครบ 18 ปี รอเข้ามหาวิทยาลัยหลังจากที่ฤดูใบไม้ร่วงมาถึง คนที่นอนอยู่ข้างๆเธอ คือชาญ แฟนหนุ่มของเธอ ชาญ อายุ 29 ปี เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนส ในขณะเดียวกันก็ทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ในบาร์อีกด้วย เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ พวกเขารู้จักกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองเก็บไว้ รัฐเท็กซัส วันนั้นเป็นวันที่สองที่แคทเธอรีนจบจากการศึกษามัธยมปลาย เธอมาทำงานที่นี่ และรับออเดอร์จากลูกค้าชาญ ทั้งสองตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบ หลังจากนั้นก็มักจะนัดเดทกันที่สวนสาธารณะริมทะเลสาบ วาดอนาคตของตัวเอง และรูปนี้ก็คือรูปที่ถ่ายสนามหญ้าในสวนสาธารณะ แต่ในกลางเดือนสิงหาคม หลังจากที่คบกันได้2 เดือน แคทเธอรีนได้บอกเลิก เพราะเธอคิดว่าชาญเป็นคนหลงตัวเองไปหน่อย อีกทั้งเป็นคนที่ชอบควบคุมบงการผู้อื่น แฟนหนุ่มชาญไม่เห็นด้วย ในวันถัดมาเขาได้มาที่บ้านของแคทเธอรีน เขาสัญญาว่าตัวเองสามารถแก้ไขข้อเสียทั้งหมดได้ ขอแค่แคทเธอรีนไม่เลิกคบกับเขา แคทเธอรีนไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ และในอีก 14 วันต่อมา ชาญก็ได้เริ่มตามตื้อ อันดับแรกคือวันที่ 23 สิงหาคม แคทเธอรีนย้ายออกจากบ้านแม่ของเธอ และเข้าอาศัยในหอพักของมหาวิทยาลัย ชาญได้โทรหาแคทเธอรีน บอกว่าอยากคุยกับเธออีกสักหน่อย แคทเธอรีนจึงบอกเขาอย่างแน่ชัดอีกครั้งว่า พวกเขาได้เลิกกันแล้ว หลังจากวางสายในคืนนั้น ชาญได้ขับรถไปตอนกลางดึก ไปยังมหาวิทยาลัยของแคทเธอรีน กระทั่งเขาหาหมายเลขห้องพักของแคทเธอรีนจนพบ เวลาเที่ยงคืนเพิ่งจะผ่านไป เขาได้เคาะประตูห้องนอนของแคทเธอรีน ทำให้แคทเธอรีนตกใจเป็นอย่างมาก เธอโทรหาตำรวจของมหาลัย การเจอหน้ากับตำรวจมหาลัย ชาญได้แต่อธิบายว่า เขาเองไม่ใช่คนร้าย เขาแค่ทำให้แฟนสาวโกรธ ทั้งสองมีปัญหากันนิดหน่อย แต่เพื่อความปลอดภัยของหญิงสาว ตำรวจมหาลัยจึงสั่งให้ชาญออกจากมหาลัยในทันที ในวันถัดมา แคทเธอรีนมาที่สำนักงานตำรวจของมหาลัย บรรยายสถานการณ์ของตัวเอง มีเจ้าหน้าที่ตำรวจของมหาลัยอีกนายกล่าวว่า เมื่อคืนในเวลายังไม่ดึกมาก ชาญแอบขับรถเข้ามาในมหาลัย ถึงถูกเขาดักไว้ แต่เนื่องจากชาลไม่ได้ดื่มเบียร์ ไม่มีการละเมิดกฎ ดังนั้นเขาจึงปล่อยตัวชาญไป แต่ตนได้ตักเตือนไว้แล้วว่า เขาไม่ใช่นักเรียนของมหาลัย ต้องออกจากมหาลัยเดี๋ยวนี้ เห็นได้ชัดว่าชาญไม่ได้ทำตามที่เขาตักเตือน ดังนั้นตำรวจมหาลัยจึงตัดสินใจออกคำสั่งห้ามชาญเข้ามาในมหาลัยนี้อีกโดยเด็ดขาด เรื่องราวผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว ในวันที่ 31 สิงหาคม แคทเธอรีนมาทำงานที่ร้านอาหาร เพื่อนร่วมงานของเธอกล่าวว่า ชาญมาที่นี่เมื่อวานนี้ เขาบอกว่าเขามาหาเธอ แต่เพราะเมื่อวานเธอไม่ได้มาทำงาน ชาญไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขานอนขดตัวอยู่ในมุมตัวคนเดียว ดูค่อนข้างผิดหวัง แคทเธอรีนรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นหลังจากได้ยินสิ่งนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ชาญหาตัวเองเจอ แคทเธอรีนทำได้เพียงลาออกจากงาน เธอวิ่งกลับไปยังมหาลัย เพราะเธอคิดว่ามหาลัยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด คำสั่งห้ามสามารถมีผลป้องกันเธอได้ แต่ในวันที่ 6 กันยายน ชาญก็ยังแอบเข้ามาในมหาลัยได้ เขาเคาะประตูห้องนอนของแคทเธอรีนอีกครั้ง แล้วตะโกนเสียงดังว่า ที่รัก วันนี้คือวันครบรอบ 3 เดือนที่เรารู้จักกัน เรายังไม่รู้จักกันดีพอ แต่เราสามารถรักและพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปได้แน่นอน แคทเธอรีนซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าด้วยความกลัว เมื่อตำรวจมหาลัยมาเพื่อเคลียร์สถานการณ์ ชาญก็ได้ออกไปแล้ว เขาทิ้งช่อดอกไม้ช่อหนึ่ง พร้อมจดหมายยาวราว2หน้าไว้ ชาวถูกจับใน 10 นาทีต่อมา เขาจ่ายค่าปรับและค่าประกัน 5,000 ดอลลาร์ ประมาณ 170,000 บาท เขาได้รับการปล่อยตัวในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ถ้าเช่นนั้น ชาญจะหยุดหรือปล่อยแคทเธอรีนไปหรือไม่ ผมส่งดอกไม้ให้ผู้หญิงที่ผมรัก แต่เพราะเหตุนี้กลับมีประวัติอาชญากรรมข้อหาบุกรุก ผมเสียใจกับสิ่งนี้เป็นอย่างมาก นี่คือข้อความที่ชาญส่งอีเมลถึงแคทเธอรีน หลังจากที่เขาได้รับการปล่อยตัว เนื่องจากแคทเธอรีนได้บล็อกโทรศัพท์และบัญชีโซเชียลของชาญ แต่ชาญก็ยังไม่ยอมวางมือ แม้ว่าแคทเธอรีนจะได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจมหาลัย ยื่นคำร้องขอคุ้มครองส่วนบุคคล เพื่อนของชาญได้เริ่มช่วยเขา ติดต่อแคทเธอรีนผ่านช่องทางต่างๆ เพราะชาญบอกกับเพื่อนเขาว่าแคทเธอรีนเล่นกับความรู้สึกของเขา ดังนั้นเพื่อนของเขาขอให้แคทเธอรีนขอโทษกับสิ่งนี้ และถอดถอนคำกล่าวหาที่มีต่อชาญ สิ่งนี้ทำให้แคทเธอรีนรู้สึกกดดันเป็นอย่างยิ่ง วันที่ 14 กันยายน ปี 2016 ตำรวจเขตเมืองได้รับแจ้งความว่ามีกองของที่ถูกไฟไหม้บนทุ่งหญ้าใกล้สวนสาธารณะริมทะเลสาบเกฟไว้ เปลวเพลิงยังมอดดับไม่หมด เมื่อนักดับเพลิงมาถึงจึงดับไฟให้มอดจนหมด พวกเขาพบว่าภายในสระน้ำเป่าลมสีฟ้าที่ไฟไหม้เกรียมนั้น ห่อร่างคนคนหนึ่งไว้อยู่ข้างใน ซึ่งร่างนั้นได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง ทำให้นักดับเพลิงไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าร่างนั้นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ในวันถัดมา แพทย์ทางนิติเวชได้ทำการตรวจ DNA ผ่านฟันและลายนิ้วมือ เพื่อระบุเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย พบว่าเธอคือแจ็คกาลีน อายุ 24 ปี เธอเรียนวิชาเอกโภชนาการอยู่ที่มหาวิทยาลัยสตรีเท็กซัส ซึ่งห่างออกไปเพียง 20 ไมล์จากที่เกิดเหตุ โดยปกติเธอเป็นมิตรกับคนรอบข้าง เป็นคนคุยเก่งและมีสาระ เธออยากเป็นช่างเสริมสวย แถมได้สอบใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องอีกด้วย แต่ช่วงนี้เธอสนใจเรื่องสุขภาพมากกว่า เธอจึงย้ายวิชาเอกของเธอ และย้ายจากวิทยาลัยเขตอื่นมายังวิทยาลัยเขตเท็กซัส ในฐานะผู้อยู่อาศัยใหม่ของเท็กซัส หรือว่าเธอเจอกับพวกอันธพาลหรือรุกรานใครเข้า แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ รายงานผลการตรวจทางนิติเวชพบว่าหัวใจของเธอได้หายไป เนื่องจากนักสืบพบว่าในเวลาประมาณ 19:45 น.ของวันก่อนเกิดเหตุ แจ็คกาลีนได้โพสต์ทวิตเตอร์เขียนว่าฉันมีความสุขมากที่ได้ไปที่บาร์ ดังนั้นจึงยึดจุดนี้ไว้เป็นจุดเบาะแส ตำรวจไปที่บาร์ใกล้ที่เกิดเหตุทันที เริ่มตรวจสอบในแต่ละจุด จากการสอบสวนพบว่าในเวลา 19 นาฬิกาแจ็คกาลีนเข้าไปในบาร์เอ เดิมทีเธอตั้งใจจะถามว่าที่บาร์ต้องการพนักงานพาร์ทไทม์หรือไม่ แต่งานยังหาไม่ได้ กลับได้พบกับชาญที่หุ่นเต็มไปด้วยกล้ามซะก่อน ทั้งสองคุยกันอย่างมีความสุข และออกจากบาร์ในเวลา 21 นาฬิกา ไปยังบาร์บีซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียง หลังจากผ่านไป 45 นาที ข้างนอกฝนเริ่มตก คนในบาร์ต่างพากันแยกย้าย แจ็คกาลีนและชาญเป็นสองคนสุดท้ายที่เหลือ จากนั้นแจ็คกาลีนก็ขึ้นรถของชาญ ระหว่างทางได้ผ่านร้านสะดวกซื้อ กล้องวงจรปิดที่ประตูของร้านสะดวกซื้อได้บันทึกภาพสุดท้ายของแจ็คกาลีนไว้ ในเช้าวันที่ 14 กันยายน โศกนาฏกรรมของแจ็คกาลีนถูกคนค้นพบ แต่ในขณะเดียวกันบนโซเชียลมีเดียของเธอได้โพสต์ทวิตเตอร์ใหม่ เนื้อหาคือ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันจะมีความรู้สึกแบบนี้ นักสืบวิเคราะห์ว่าผู้ก่อเหตุคือคนโพสต์ และในเวลาเดียวกันแคทเธอรีนอดีตแฟนของชาญมีอีเมลใหม่เข้ามาในกล่องจดหมาย มีไฟล์แนบเป็นภาพทิวทัศน์ใบหนึ่ง แคทเธอรีนดูออกอย่างรวดเร็วว่านั่นคือต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งในสวนสาธารณะริมทะเลสาบ ที่ที่เธอกับชาญออกเดทด้วยกันหลายครั้ง และเป็นที่จูบแรก แต่ตอนนี้ที่นี่ยังเป็นที่ฝังศพของแจ็คกาลีนอีกด้วย ภาพที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งใบนี้เป็นการบอกใบ้ถึงอะไรหรือเปล่า ถ้าหากชาญเป็นผู้ก่ออาชญากรรมจริงๆ งั้นแรงจูงใจในการก่อเหตุของเขาคืออะไรกันแน่นะ วันที่ 18 กันยายน เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ตำรวจทำได้เพียงตั้งข้อหาว่าชาญใช้อีเมลรบกวนชีวิตของแคทเธอรีน อดีตแฟนสาว พาเขากลับไปที่สถานีตำรวจ ในขณะเดียวกันตำรวจก็ได้ยื่นขอหมายค้นชาญ พบอาวุธช็อตไฟฟ้าในรถของเขา และสายเคเบิลพลาสติกที่มีผมผู้หญิงติดอยู่ ในบ้านของเขาตำรวจยังพบเครื่องมือ กระเป๋าหนังสือและกระเป๋าเงินของแจ็คเกอลีนอีกด้วย เมื่อเผชิญกับหลักฐานเหล่านี้ที่อยู่ตรงหน้า ชาญไม่ได้ปฏิเสธว่าหลังจากออกจากบาร์แจ็คเกอลีนได้มาที่บ้านของตน แต่เขาได้ยืนกรานว่าเป็นแค่เพื่อนธรรมดามานั่งเล่นที่บ้าน ที่เหลือเขาเองไม่รู้อะไรทั้งนั้น นักสืบจึงไล่ถามต่อว่า งั้นคุณต้องอธิบายหน่อยได้หรือเปล่าว่า ในเช้าตรู่ของวันที่เกิดเหตุทำไมคุณถึงไปซื้อเครื่องมือที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต และเพื่อนบ้านของคุณบอกว่าสนามหลังบ้านของคุณควรจะมีสระว่ายน้ำเป่าลม แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกลับหายไป ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ รุ่นและลายของสระน้ำเป่าลมนี้บังเอิญเหมือนกับอันที่เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายแจ็คเกอลีนถูกห่อไว้ หลังจากที่ได้ยิน ชาญเหลือบมองไปยังนักสืบและพูดอย่างเย็นชาว่า ไม่รู้สิ ผมคิดว่าผมอาจทำเรื่องอะไรสักเรื่อง แต่ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เพื่อให้ชาญพูดความจริง นักสืบได้เชิญตำรวจพิเศษมาหนึ่งนาย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย และการวิเคราะห์จิตวิทยาและพฤติกรรมของอาชญากร ในเหตุการณ์ของคดีต่อเนื่อง หรือคดีที่ร้ายแรง เขาคุยกับชาญนานกว่า 6 ชั่วโมง และใช้วิธีกู้คืนความจำพิเศษ ระหว่างการพักฟื้น ชาญได้แสดงบุคลิกต่อต้านสังคม ในตอนนั้นไม่รู้ว่าแจ็คเกอลีนนำสายเคเบิลพลาสติกมาจากที่ไหน จากนั้นพวกเขาก็ประสบอุบัติเหตุทำให้เขานึกถึงการจุดไฟเผา เพื่อเร่งความเร็ว เขาจึงจัดการกับแจ็คเกอลีน ฟังมาถึงจุดนี้ คดีนี้ดูเหมือนจะคลี่คลายได้แล้ว ตำรวจสันนิษฐานว่าแรงจูงใจของชาญคือการแก้แค้น เนื่องจากไม่ได้ครอบครองแคทเธอรีน เขาผิดหวังเพื่อทำให้จิตใจตัวเองสมดุลจากความทุกข์นี้ แจ็คเกอลีนผู้บริสุทธิ์จึงตกเป็นเหยื่อ แต่ขั้นตอนการก่ออาชญากรรมทั้งหมดมันคงไม่ง่ายอย่างที่ชาญพูด สังเกตคำพูดที่ชาญใช้เกลี้ยกล่อมเหยื่อกลับบ้านกับตน แล้วทั้งสองก็มีอะไรกันด้วยความสมัครใจ แต่ถ้าหากเกิดขึ้นด้วยความสมัครใจ ก่อนเกิดเหตุทำไมถึงต้องเกลี้ยกล่อมล่ะ ตามคำบอกเล่าจากเพื่อนของแจ็คเกอลีน แจ็คเกอลีนเป็นพวกอนุรักษ์นิยม รักนวลสงวนตัว ไม่มีทางที่จะตกลงคบกับผู้ชายที่เพิ่งรู้จักกันแค่ 2-3 ชั่วโมง ดังนั้นในขณะที่ชาญเกลี้ยกล่อมเธอ เขาคงใช้เครื่องมือที่อยู่ในรถบังคับเธอด้วย พฤติกรรมของเขาที่มีต่อแจ็คเกอลีนนั้นเป็นการระบายอารมณ์และฝึกซ้อมมือ เพราะเป้าหมายต่อไปของเขาคือแคทเธอรีน อดีตแฟนสาว มีหลักฐานแสดงว่าหลังจากที่เขาก่ออาชญากรรมได้ใช้บัญชีทวิตเตอร์ของแจ็คเกอลีนเพิ่มแคทเธอรีนเป็นเพื่อน อย่างไรก็ตาม ขณะที่อัยการกำลังรวบรวมข้อมูล เตรียมจะตั้งข้อหาชาญทำร้ายระดับหนึ่งนั้น ก็มีอีกหนึ่งปัญหาเกิดขึ้น ในเดือนเมษายน ปี 2018 1 ปีครึ่งหลังจากเหตุการณ์ของแจ็คเกอลีนเกิดขึ้น ชาญขึ้นศาล ทนายของเขาจับช่องโหว่ของตัวโจทก์ได้ ในขั้นตอนการป้องกันลูกคดี ทนายสอบปากคำ วิธีการกู้คืนความจำที่ฝ่ายโจทก์ใช้นั้นถูกต้องตามกฎหรือไม่ ข้อมูลที่รวบรวมสามารถใช้เป็นหลักฐานยืนยันที่มีผลได้หรือไม่ ทนายความกล่าวว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นง่ายมาก เมื่อวันที่ 13 กันยายน ปี 2016 ชาญพบกับแจ็คเกอลีนที่บาร์ ทั้งคู่คุยกันอย่างถูกคอ ดังนั้นจึงนัดกันไปนั่งเล่นที่บ้านของชาญ เดิมทีพวกเขาต้องการมีอะไรบางอย่าง แต่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เนื่องจากแจ็คเกอลีนเสียชีวิตกระทันหัน รายงานทางนิติเวชแสดงให้เห็นว่าก่อนที่แจ็คเกอลีนเสียชีวิต เธอไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ ไม่พบหลักฐานของถุงยางอนามัย ของเหลวในร่างกาย ดังนั้นสิ่งนี้จึงตรงข้ามกับวิธีการกู้คืนความจำที่บอกว่าทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กัน คืนนั้นหลังจากที่แจ็คเกอลีนเกิดอุบัติเหตุกระทันหัน ชาญตกใจเป็นอย่างมาก บวกกับการที่เขาดื่มค่อนข้างหนัก จึงทำให้เขาตัดสินใจใช้วิธีที่ผิดไป เช่น ปกปิดเรื่องจริงแทนการโทรขอความช่วยเหลือจากตำรวจ แต่เขาไม่ได้บอกกับฝ่ายโจทก์ว่าเจตนาทำร้าย และเครื่องมือที่ฝ่ายโจทก์กล่าวหาว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ก่อเหตุ ก็ตรวจไม่พบว่ามี DNA ของเหยื่ออยู่ ดังนั้นการสันนิษฐานของโจทก์เป็นอัตนัย สำหรับแคทเธอรีนอดีตแฟนสาวของชาญ การที่เธอถูกตามจีบอย่างรุนแรง และได้รับอีเมลหลายฉบับ ทนายฝ่ายจำเลยได้ยื่นคำร้องต่อศาลก่อนการพิจารณาคดีว่านั่นเป็นพฤติกรรมขอความรักใคร่แบบปกติ ถึงแม้แคทเธอรีนจะปฏิเสธชาญไปหลายครั้ง แต่ชาญก็ไม่ได้กระทำผิดกฎหมายใดๆ ดังนั้นเธอจึงไม่ควรเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีของแจ็คเกอลีน คำให้การของเธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ ความยินยอมของศาลสร้างแรงกดดันให้แก่ฝ่ายโจทก์อย่างมาก ขั้นตอนยกหลักฐานของการพิจารณาคดีดำเนินไป1อาทิตย์เต็ม ฝ่ายโจทก์พยายามชี้แจงถึงข้อมูลที่ทั้งง่ายดายและสำคัญ นั่นคือก่อนและหลังเกิดเหตุ สาวสวยอายุน้อยอย่างแจ็คเกอลีนอยู่กับชาญเพียงแค่คนเดียว โทรศัพท์มือถือของพวกเขาส่งสัญญาณอยู่ในพื้นที่เดียวกัน หลังจากเกิดอาชญากรรม ชาญรู้ว่าต้องถอดสัญญาณนี้ออกอย่างไร และพยายามทำลายหลักฐานทั้งหมดทิ้ง อย่างนี้แล้วจะบอกว่าในขณะนั้นความคิดของเขาไม่ชัดเจนคงเป็นไปไม่ได้ ที่สำคัญไปกว่านั้น เขาไม่รับสารภาพผิดตั้งแต่แรก ท้ายที่สุดศาลตัดสินว่าเขามีความผิด ผู้พิพากษาประกาศว่าชาญมีโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่สามารถประกันตัวออกมาได้เป็นเวลา 30 ปี หลังได้ยินคำพิพากษา ครอบครัวของแคทเธอรีนและแจ็คเกลีนต่างร้องไห้ เพราะพวกเขาคิดว่าอันตรายยังไม่หมดสิ้น แต่พวกเขาก็เข้าใจได้ เนื่องจากไม่มีหลักฐานโดยตรง ที่แสดงว่าในขณะเดียวกันที่ชาญทำร้ายแจ็คเกลีนนั้น เขาได้ก่อเหตุอีก เช่น การหลอกลวงและลักพาตัวเป็นต้น ดังนั้นผู้พิพากษาจึงไม่สามารถให้โทษที่รุนแรงไปกว่านี้ได้ หลังการพิพากษา แคทเธอรีนพบกับครอบครัวของแจ็คเกลีน โดยมีแม่ของเธอมาเป็นเพื่อน การเผชิญหน้ากับครอบครัวของแจ็คเกลีนทำให้เธอรู้สึกโทษตัวเองเป็นอย่างมาก เธอคิดว่าเป็นเพราะเธอยั่วยุปีศาจ เป็นทางอ้อมทำให้แจ็คเกลีนผู้บริสุทธิ์ลาจากโลกนี้ไป คุณยายของแจ็คเกลีนโอบกอดแคทเธอรีนไว้อย่างแน่น หญิงชราไม่ได้โทษเธอแต่อย่างใด แม้ว่าเธอจะยังคงเศร้าโศกเพราะการจากไปของหลานสาว แต่เธอก็เป็นห่วงแคทเธอรีนมากกว่า เพราะเธอรู้ว่าปี 2046 ถ้าชาญได้ยื่นคำร้องและได้รับการปล่อยตัว เมื่อนั้นแคทเธอรีนจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เธอหวังว่าแคทเธอรีนจะปลอดภัย ในช่วงสุดท้ายของการพิจารณาคดี ครอบครัวของแจ็คเกลีนได้ร่วมมือกับมหาลัยสตรีเท็กซัส ก่อตั้งกองทุนในนามของแจ็คเกลีน เพื่อให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนแก่นักศึกษาวิชาเอกโภชนาการ แคทเธอรีนสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในปี 2021 ตอนนี้เธอทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยธุรการและตัวแทนลูกค้า อยู่ที่บริษัทประกันแห่งหนึ่งในรัฐนิวเม็กซิโก เธอแชร์เรื่องราวของเธอให้กับสื่อ และหวังว่าจะผ่านคดีนี้ ช่วยเหลือผู้ที่ประสบสิ่งที่คล้ายกัน ลุกขึ้นสู้ เรียนรู้ที่จะเข้มแข็งด้วยตนเอง บอกลาความทุกข์และความกดดันในอดีต เอาละค่ะ เรื่องราวที่มาแชร์ในวันนี้ได้จบลงแล้ว เจอกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ